สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ5วิธีรักษาอาการท้องเสียเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการท้องเสียนะครับเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการที่รับประทานอาหารนะครับที่มีสิ่งปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคแบคทีเรียนะครับหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายครับ ก็จะส่งผลนะครับทำให้ลำไส้ของเราเกิดการอักเสบขึ้นทำให้มีการถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำนะครับโหบางคนเนี่ยไข้ขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นครับในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับวิธีการที่เราจะดูแลตัวเองเพื่อรักษาอาการท้องเสียของเราเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ครับหมอหมีเคยพูดเกี่ยวกับวิธีการรักษาอาการท้องผูกนะครับใครที่ถ่ายไม่ค่อยออกมีอาการท้องผูกบ่อยๆนะครับแนะนำเลยครับลองคลิกลิงก์นะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับคลิกไปฟังกันดูครับแต่ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับว่าท้องเสียเนี่ยต้องทำยังไงครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับใครที่มีอาการท้องเสียนะครับถ่ายเหลวเยอะๆนะครับ แนะนำว่าควรรับประทานอาหารที่เป็นอาหารแบบอ่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกโจ๊ก พวกข้าวต้มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าปรุงรสจัดนะครับ ก็จะทำให้อาการท้องเสียของคุณดีขึ้นได้ครับ เพราะว่าตอนที่เราท้องเสียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหรือว่าลำไส้ของเราเนี่ยยังอักเสบอยู่ ถ้าเรารับประทานอาหารอะไรที่ย่อยยากๆนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาการท้องเสียเนี่ยยิ่งเป็นหนักขึ้น หรือว่าบางคนมีอาการท้องอืดอึดอัดท้องปวดท้องมากขึ้นอีกนะครับ ดังนั้นครับแนะนำครับเวลาท้องเสียให้ทานอาหารอ่อนๆก่อนครับ อาการท้องเสียก็จะดีขึ้นได้ครับข้อที่ 2 ดื่มน้ำเกลือแร่นะครับสำหรับหลายคนนะครับที่ถ่ายเหลวเยอะๆนะครับบางทีวันหนึ่งเนี่ยเป็น 10 รอบเลยนะครับก็จะทำให้พวกวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ในร่างกายของเราเนี่ยเสียไปกับอุจจาระนะครับที่เราถ่ายออกไป ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายแล้วก็ทรุดโทรมลงนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าควรที่จะชงนะครับเกลือแร่ดื่มครับเพื่อเป็นการเติมเกลือแร่เติมวิตามินต่างๆ เข้าสู่ร่างกายของเรา ก็จะทำให้เราสดชื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาดื่มเนี่ยนะครับไม่ควรดื่มพรวดเดียวหมดอันนี้ไม่เอานะครับแนะนำว่าค่อยๆจิบไปเรื่อยๆครับเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยดื่มประมาณ 10-15 นาทีครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมากขึ้นครับวิธีที่ 3 ลดปริมาณอาหารที่ทานลงนะครับ เมื่อเราท้องเสียนะครับลำไส้และก็กระเพาะของเราเนี่ยนะครับ ความสามารถในการย่อยอาหารเนี่ยก็จะลดลงครับ หากเรารับประทานอาหารในปริมาณที่มากลงไปครับ ก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ลำไส้มันไม่หายสักทีแล้วก็ถ่ายเหลวออกมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าเวลาเราท้องเสียอาจจะต้องลดปริมาณอาหารของเราลงนะครับ หรือว่าอาการท้องเสียของเราเริ่มดีขึ้นเนี่ยครับก็อย่าเพิ่งทานอาหารเยอะๆเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ถ่ายเหลวออกมาอีกนั่นเองครับ ดังนั้นแนะนำครับเวลาเราท้องเสียเนี่ยควรลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อลงครับ ก็จะทำให้อาการท้องเสียของคุณดีขึ้นครับ วิธีที่ 4 สังเกตอาการผิดปกตินะครับ เมื่อเราท้องเสียนะครับ ก็ควรที่จะสังเกตอาการของตนเองด้วยนะครับ หากมีอาการอะไรที่ผิดปกติ หรือว่ามีอาการรุนแรงมากขึ้น แนะนำว่าควรรีบไปพบแพทย์นะครับหากเรามีอาการท้องเสียนะครับ ร่วมกับมีอาการไข้สูงนะครับ แบบวัดไข้ได้ประมาณ 38 39 ขึ้นไปครับ มีอาการหนาวสั่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอาการปวดท้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้แสดงว่าเริ่มมีอาการผิดปกติแล้วนะครับ หรือว่าใครที่มีอาการถ่ายเหลวประมาณ 10-20 รอบเนี่ยไม่หายสักทีก็แนะนำว่าควรรีบไปพบแพทย์นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อแล้วก็ได้รับน้ำเกลือต่อไปครับวิธีที่ 5 ทานโปรไบโอติกนะครับ เมื่อเราหายจากการท้องเสียแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าควรที่จะทานโปรไบโอติกเข้าไปเสริมด้วยครับ เพราะว่าเวลาเราท้องเสียเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยนะครับ หายไปครับ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะทานเสริมพวกเป็นโปรไบโอติกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพบในพวกโยเกิร์ต พวกนมเปรี้ยวต่างๆนะครับ ก็แนะนำว่าควรทานเสริมหลังจากที่เราท้องเสีย ก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างปกติเหมือนเดิมครับและนี่คือทั้งหมด 5 วิธีรักษาอาการท้องเสียเบื้องต้นด้วยตัวของคุณเองนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้ทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่1นะครับให้ทานอาหารอ่อนๆไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหรือว่าข้าวต้มครับข้อที่2ดื่มน้ำเกลือแร่ข้อที่3นะครับลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อลงนะครับข้อที่4ให้สังเกตอาการผิดปกติถ้ามีไข้สูงปวดท้องไม่หายหรือว่าถ่ายเยอะไม่หายเนี่ยแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะครับแล้วก็ข้อที่5นะครับให้ทานโปรไบโอติกหลังจากที่อาการท้องเสียของคุณดีขึ้นแล้วครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับใครที่มีอาการท้องเสียรับรองเลยครับว่าสุขภาพของคุณก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้ครับหมอหมีมี Line Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยครับโดยพิมพ์แอดหมอหมีหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในไลน์ครับหมอหมีจะส่งความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆเลยครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย